สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ยอดไลค์ใน IG เยอะเนาะแต่ไม่รู้วิธีทำนะคะ จะไปซื้อคนอื่นก็ราคาแพงเนาะก็สามารถใช้เว็บไซต์นี้นะคะ ไปใช้กันได้เลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ KM-social เนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกเนาะก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google กันได้เลยนะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจนะคะหรือยอดกดไลค์เนาะของ IG ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะเป็นเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย ตรงบริการก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรตามที่ต้องการกันได้เลยเนาะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ถ้าทำในโทรศัพท์เนาะก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลย นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรา ขออภัยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 11 นาที ค่าใช้จ่าย 1.5 บาทนะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บแบบนี้มาให้เลยเนาะ สำหรับใครที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code นะคะ ช่องทางที่ 2 True Money Wallet เนาะ เพียงแค่กรอกยอดเงินเข้าไปนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทได้เลยนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะและช่องทางสุดท้าย คริปโตเคอเรนซีสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินผ่านช่องทางกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของบริการ บริการก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Twitter นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งรวบรวมราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ และในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เอ้ยขออภัยค่ะถึง 3%กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ KM-Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่ 38 ไลค์ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจาก 38 ไลค์ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 103 ไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจสามารถจิ้มลิงก์หรือสแกน QR Code เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เราแปะไว้ให้แล้วเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ